บางครั้งเราอยากจะล้มเลิกในสิ่งที่เราตั้งใจ เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก รู้สึกลืมไปว่าเพราะอะไรเราถึงเริ่มต้นตั้งใจสิ่งนี้ตั้งแต่แรก หากใครกำลังรู้สึกถึงอารมณ์นี้ พอดแคสต์ สิบ นาทีนี้สำหรับทุกคนเลยค่ะ Welcome to Happiness Classroom Podcast ห้องเรียนความสุข หลายครั้งที่เราตั้งใจจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นดูแลสุขภาพ เริ่มต้นดูแลร่างกาย เริ่มต้นดูแลโปรเจกต์ที่เราเริ่มสร้างขึ้น ไม่ว่าวันนี้ทุกคนจะเริ่มต้นอะไรใดๆก็ตามที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากทำ แต่มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเราไม่เอาแล้ว หรือเราเหนื่อยจังเลย ไม่เห็นผลลัพธ์ แล้วไม่อยากที่จะไปต่อในเส้นทางที่เราเลือกไว้ ซึ่งมันเป็นธรรมดามากนะที่เราจะรู้สึกเหนื่อยจังเลย ไม่ถึงในจุดที่เราต้องการสักทีนะ แล้วมันก็พาเราสู่การเลิก เลิกเถอะ เลิกซะ ก่อนที่ทุกคนจะเลิกเนี่ย give up หรือยอมแพ้เนี่ย อยากให้ทุกคนได้ฟังข้อความนี้ แล้วก็ลองนั่งตกผลึกกับตัวเอง อาจจะทำให้เราได้มีพลังในการกลับมาเริ่มต้นวันนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าเราจะรู้สึกขี้เกียจขนาดไหน ไม่ว่าเราจะรู้สึกอยากจะเลิกขนาดไหน ลองกลับมาฟังข้อความนี้กัน อย่างแรกเลย เวลาที่เราจะ give up หรือยอมแพ้กับอะไรบางอย่างเนี่ย ลองกลับมาจุดเริ่มต้นของเรา การที่เราจะลงมือทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะกลับมาดูแลสุขภาพ ออกไปวิ่งข้างนอก ไปยิมที่เราเคยสมัครไว้ หรือว่าเริ่มต้นทำคอนเทนต์ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่เราตั้งใจไว้เนี่ย จริงๆที่เราตั้งใจจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเองเนี่ยนะ เพราะว่าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ถูกต้องไหม เราอยากรู้สึกสงบใจมากขึ้น รู้สึกว่าวันนี้เราพอแล้วกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์ หรือสุขภาพเนี่ย เวลาที่เราตั้งต้นเนี่ย ลองจำความรู้สึกว่าทำไมเราถึงเริ่มต้นตั้งแต่แรก เพราะอะไรเราถึงอยากให้ชีวิตดีขึ้น หลายครั้งมากที่คุณแอนเข้าใจว่าทุกๆคนไม่ไหว ไม่อยากทำ ขี้เกียจ แต่อยากให้จำข้อแรกไว้ชัดๆ ว่าเพราะอะไรเราถึงเริ่มต้น แล้วตอนนั้นเนี่ยเราอยากให้ชีวิตดีขึ้น จากตรงนี้ต่อไปในอนาคตยังไง ลองนั่งนิ่งๆ แล้วเห็นภาพภาพนี้ให้ชัด แล้วเราจะมีแรงที่จะลุกขึ้นมาตั้งใจในสิ่งที่เราตัดสินใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วให้เสร็จ ข้อสอง เราเคยสัญญาอะไรไว้กับตัวเอง ลองจดจำให้ดี เราสัญญาว่าเราจะไม่กลับไปมีนิสัยเก่าๆ ที่ทำร้ายทำลายอนาคตของเรา เวลาที่เราสัญญาอะไรไว้กับตัวเอง เราลองกลับมา คุยกับตัวเองอีกรอบนึงว่าเพราะอะไรเราถึงอยากเลิกนิสัยนั้น มันเกิดความเสียหายอะไรในชีวิตของเรา จำได้ไหมว่าเราเคยมีประสบการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ แล้ววันหนึ่งเราตื่นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบคนที่เราเป็นอยู่ เราไม่ชอบนิสัยแบบนั้นอีกแล้ว ให้เราลองมาดูความรู้สึกนั้นอีกครั้งหนึ่ง นิสัยไหนที่ทำให้ชีวิตเราไม่สงบ นิสัยไหนที่ทำให้ชีวิตเราไม่เดินไปข้างหน้า วันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรากลับมาจำคำสัญญาของตัวเองที่เคยให้ไว้ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะยึดคำสัญญานั้นให้กับตัวเอง แล้วลุยต่อไปอย่างไม่ยอมแพ้ ข้อสาม ก่อนที่เราจะยอมแพ้อะไรบางอย่าง กลับไปที่จุดเริ่มต้น ตอนนั้นที่เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะเรารู้ว่าเรา deserve more เราคู่ควร เราสมควรที่จะได้สิ่งต่างๆ กับชีวิตของเราเนี่ยที่มันดีกว่านี้ การงานดีขึ้น การเงินดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น เรารู้สึกว่าตอนที่เราอยากเปลี่ยนแปลงตอนนั้นเนี่ย เพราะเราเห็นคุณค่า เห็นการใช้ชีวิตของเราว่ามันไปได้กว่านี้ ไปได้มากกว่านี้ ลองกลับมาฟังตัวเองดีๆ เรารู้ว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราจะไม่ล้มเลิกในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ และเราคู่ควรในสิ่งที่ดีขึ้นและดีที่สุดสำหรับเราเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ดีขึ้น หรือเรากลายเป็นคนที่ผู้คนให้ความเคารพมากขึ้น จากการดูแลตัวเองอย่างดี ให้ความเคารพตัวเองอย่างดี แล้วเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราคู่ควรกันทุกคน ข้อที่สี่ ก่อนที่เราจะล้มเลิกเนี่ย ลองกลับไปย้อนดูอีกครั้งหนึ่งว่าเพราะอะไรเราถึงเริ่ม เพราะตอนนั้นน่ะเราเหนื่อยละกับชีวิตที่มันไม่เป็นไปในแบบที่เราต้องการ เราเหนื่อยละกับชีวิตที่ต้องดิ้นรนตลอดเวลา ตอนที่เราเริ่มต้นที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นวินัยใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆเนี่ย เพราะว่าเราเหนื่อยจริงๆกับสิ่งเดิมๆที่เราเจออยู่ซ้ำๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลิกเนี่ย ลองกลับไปนึกถึงช่วงเวลาที่เราลำบาก ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้ว มันต้องไปต่อได้แล้ว มันต้องเห็นตัวเราในแบบที่เราต้องการเป็นได้แล้ว แล้วตรงนั้นแหละเราจะมีแรงในการลุกขึ้นมา เราจะไม่อลุ่มอล่วยกับความฝันกับเป้าหมายของเรา เวลาที่เราจะล้มเลิก ลองมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เราอยู่จุดต่ำสุดจริงๆ และมันทำให้เราต้องตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเองสักที ข้อห้า ลองนึกดูดีๆว่าในการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือการตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้เนี่ย มันอาจจะไม่ง่าย เพราะมันต้องก้าวข้ามนิสัยเก่าๆอะไรหลายๆอย่าง แต่ ลองนึกดูดีๆว่าถ้าวันนี้เราไม่เปลี่ยนเลย จากนี้ไปมันจะยากกว่านี้ เราจะขี้เกียจกว่านี้ เราจะไม่มีแรงกว่านี้ แต่ถ้าวันนี้เรายอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆมันอาจจะยากบ้าง แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเลย ชีวิตเรามันจะยากขึ้นกว่าเดิม เวลาที่เรา เห็นจุดตรงนี้เราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงตอนนี้ มันอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่มันเหนื่อยแบบไปในทางที่ดี มันเหนื่อยแบบเหนื่อยแป๊บเดียว แต่ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำเลยเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แล้วก็ชีวิตเรามันก็จะเป็นขาลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเลือกได้ และเราเห็นความจริงในภาพรวมตรงนี้เยอะๆ ข้อหก การเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะกลับมา ดีขึ้นกับตัวเราเอง การลุกขึ้นมาตั้งใจทำสิ่งที่เรา เริ่มไว้ ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อตัวเราเอง คนอื่นหรือโลกใบนี้อาจจะเป็น ผลพลอยได้ที่เราลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงตรงนี้ไม่ยอมแพ้ทำต่อ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยจะเป็นคนที่ภูมิใจมากๆ ในการลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง และทำให้เสร็จในบางสิ่งบางอย่าง แล้วเราจะรู้สึกว่าตัวเราเองมีศักยภาพมีคุณค่ามากพอที่จะทำสิ่งนี้ เมื่อเราภูมิใจในตัวเอง คนอื่นคนรอบข้างก็จะเริ่มเห็น แล้วก็ภูมิใจในตัวเราเช่นเดียวกัน ข้อเจ็ด ข้อสุดท้าย ก่อนที่เราจะรู้สึก ล้มเลิกหรือไม่เอาแล้ว ไม่อยากทำแล้ว หรือไม่เริ่มต้นทำสักทีเนี่ย ให้เรากลับมาจำความรู้สึก ที่ เราจะข้ามสิ่งนี้ไปได้ กลับมาจำความรู้สึกว่าถ้าเรา เริ่มทำสิ่งนี้แล้วทำให้เสร็จสำเร็จในแบบที่เราตั้งใจไว้เนี่ย ความรู้สึกมันจะเป็นแบบไหน เรายืนอยู่ตรงจุดไหน เรา เป็นคนที่ดีขึ้นอย่างไร ชีวิตเราดีขึ้นทุกมิติอย่างไร การเงินดีขึ้น การงานดีขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้น จากการกลับมาดูแลตัวเองจริงๆ พัฒนาตัวเองจริงๆ แล้วโฟกัสในสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริงๆเนี่ย ให้ใช้ภาพภาพนี้อยู่กับเราเสมอ มองภาพภาพนี้อยู่กับเราเสมอ เป็นกำลังใจให้ตัวเองเสมอ เพราะสุดท้ายแล้ว ทั้งวันเนี่ย มันจะไม่มีใครเข้ามา ช่วยเราได้เท่ากับตัวเราเอง เราอาจจะขอความช่วยเหลือได้ แต่สุดท้ายแล้วภาพของความสุขของความสงบของความภูมิใจ มันจะอยู่ในหัวใจเราตั้งแต่เรา ตื่นนอนจนถึงเราเข้านอน เพราะฉะนั้นเก็บภาพภาพนี้ไว้เวลาที่เราจะล้มเลิกในสิ่งที่เราตั้งใจ เพราะฉะนั้นคุณแอนก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะ เวลาที่เราจะล้มเลิกอะไรเนี่ย กลับมาจดจำความรู้สึกที่เราเริ่มต้นตั้งแต่แรกให้ดี เพราะอะไรที่เราเริ่มต้น แล้ววันนี้เราจะกลายเป็นใคร Who you want to become แล้วเราจะรู้สึกว่าการ ล้มเลิกของเรามันจะเป็นตัวเล็กๆมาก แล้วความตั้งใจแล้วก็สิ่งที่เรา อยากทำในชีวิตนี้ มันจะเริ่มขยายใหญ่ขึ้น แล้วพลังเรามันจะกลับมา แล้วสิ่งต่างๆที่เราตั้งใจไว้มันจะเริ่มปรากฏขึ้นให้เราเห็น วันนี้คุณแอนก็ลาไปก่อน ขอให้ทุกคนนะมีความสุขภายในใจ แล้วก็เป็นอิสระจากภายในจริงๆ ห้องเรียนความสุข แล้วก็คุณแอนก็จะนำคอนเทนต์แบบนี้มาฝากเรื่อยๆ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวแบบนี้ก็สามารถกด subscribe กด follow กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้มาเรียนรู้ด้วยกันได้ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีวันนี้กันค่ะ